สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เดินทาง ไปไกลครับเดินทางไกล ประจวบคีรีขันธ์ ใช่
ฝากเพลงลอยไป บ่ฮู้สิได้ยินบ่คนทางนั้น อยากให้ตื่นมาแล้วกลายเป็นฝัน แต่สุดท้ายมันกลับเป็นความจริง
สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ของอีหลาอุ๋งอิ๋ง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้หลายๆคนเนาะค่ะ เพื่อนพ้องน้องพี่ของครูเอค่ะพี่น้องก็ได้เดินทางมุ่งหน้าไปจังหวัดประจวบไปที่หัวหินเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อที่จะไปร่วมกันส่งครูเอขึ้นสู่สวรรค์ค่ะพี่น้อง ค่ะส่วนอีหลาอุ๋งอิ๋งก็ได้เดินทางออกจากจังหวัดศรีสะเกษพร้อมกับพ่อเอกเนาะค่ะพ่อเอกหนองคูแล้วก็พ่อเอกรัตนบุรีพี่หมอนอิงค่ะพี่น้อง ค่ะเดินทางมุ่งหน้าไปที่จังหวัดประจวบเนาะค่ะ ตอนนี้อีหลาก็ได้พักอยู่ระหว่างทางกับพี่น้อง ค่ะ เมื่อ2 เดือนที่แล้วเนาะค่ะอีหลาอุ๋งอิ๋งแล้วก็แม่น้อยก็แล้วก็ทีมงานหลายๆคนทีมงานพ่อฮักแม่ฮักเนาะค่ะพี่น้องก็ยังได้เซอร์ไพรส์วันเกิดของครูเออยู่เลยค่ะพี่น้องค่ะเห็นภาพนั้นมาเบิ่งย้อนเบิ่งภาพนั้นแล้วก็น้ำตาไหลค่ะพี่น้องโอ้ยที่จะน้ำตาไหลบ่ได้เมื่อนั้นครูก็ยังดูสดชื่นอยู่เลยเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งแล้วก็ยังบ่มีท่าทีบ่มีวี่แววว่าครูจะป่วยหนักขนาดนั้นเนาะค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งภาพกันค่ะพี่น้อง
เอา
Day to you Happy birthday Happy birthday
Day to you Happy birthday to you ฮิวฮิว Happy birthday to you ฮิวฮิว Happy birthday Happy birthday
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่น้อยขอบคุณพ่อเอกด้วยนะคะขอบคุณพี่บอลขอบคุณพี่ ค่ะ
อยู่ดีมีแฮง
พี่หมอนแกล้งเรา เอาอย่างนี้อ่ะ เอา พี่หมอนแกล้งเขาดิดีเขาก็ฟ้าวมาสั่น ขอบคุณแม่หน่อยมากๆนะคะ โอ้ย
แข็งแรงนะร่ำร่ำรวยรวยมีความสุขหลาย
พี่หมอนโอ้ยกำลัง แกล้ง ดีดี ฉันบอกแล้วถ้าเป็นฉันไปแต่แกจะไม่ค่อยมา บอกว่า ถ้าเป็นฉันไป
เอาพี่น้องร่วมอวยพรวันเกิดให้ครูเอใต้คลิปได้เลยนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อยู่คู่กับสาวน้อย อยู่คู่กับอีลา อยู่คู่กับพ่อโจแบบนี้ตลอดไป
มาไม่มาก็ได้เพราะว่าเขา
ทอกันน้ำเฮาแมนเซี่ยวกัน อันนี้ก็เซี่ยวกัน <laughs> ครับ
ส่วนพระเอกตันเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้เคลื่อนไหวในเพจของเพิ่นค่ะพี่น้องว่า ผมขอเป็นตัวแทนทีมเพชรส่งเพลงนี้ให้แม่เอเป็นครั้งสุดท้าย ไม่รู้ว่าแม่เอจะได้ยินหรือเปล่า แต่เพลงนี้ผมตั้งใจเขียนให้แม่เอเลยนะครับหลับให้สบายนะครับแม่เอ วันที่ 7 พวกเราจะไปหาแม่นะครับ อาลัยครูเอค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือเพลงที่พระเอกตันเพิ่นแต่งขึ้นมาเนาะค่ะพี่น้องแล้วเพิ่นก็ได้ร้องใกล้ค่ะ ได้ร้องใกล้ซึ่งร้องใกล้ตรงนี้เนาะค่ะพี่น้องส่งไปให้อีหลาอุ๋งอิ๋งค่ะอีหลาอุ๋งอิ๋งก็ได้ฝึกซ้อมร้องเพลงนี้อยู่บ้านเนาะค่ะพี่น้องค่ะส่วนมื้อนี้พระเอกตันค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้โพสต์ในเพจของเพิ่นอีกว่าพรุ่งนี้แล้วสินะมอบให้อีหลาทำหน้าที่ตัวแทนของครอบครัวสาวน้อยเฮาร้องเพลงนี้อาลัยครูเอแทนทุกคนเพื่อส่งดวงวิญญาณแม่เอเด้ออีหลาอ้ายสิเป็นคนดีดกีตาร์ให้อีหลาร้องเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คืออ้ายกับน้องคุยกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะคุยกันผ่านทางเพจค่ะพี่น้องค่ะพระเอกตันเพิ่นก็สื่อให้ฮู้ว่าเพิ่นจะเป็นคนดีดกีตาร์เนาะค่ะส่วนอีหลาจะเป็นคนร้องเพลงร้องเพลงที่เพิ่นแต่งขึ้นมาแล้วเพิ่นก็ร้องไกส่งไปให้อีหลาเนาะค่ะพี่น้องให้อีหลาฝึกซ้อม ส่วนมื้ออื่นหลายๆคนก็จะได้เห็นอีหลาร้องเพลง เพลงนี้ที่พระเอกตันเพิ่นเป็นคนแต่งเนาะค่ะพี่น้องส่งดวงวิญญาณของแม่เอหรือของครูเอของทุกๆคนขึ้นสู่สวงสวรรค์ค่ะพี่น้องค่ะก็ขอให้แม่เอเนาะค่ะหรือครูเอของหลายๆคนแล้วก็ของทุกๆคนเนาะค่ะพี่น้องขึ้นไปอยู่สวงสวรรค์ไปเป็นนางฟ้านางสวรรค์อยู่เทิงๆเนาะค่ะแล้วก็คอยมองความสำเร็จของลูกๆของแดนเซอร์แล้วก็ของทุกๆคนที่ครูเอได้สั่งสอนไว้เนาะค่ะได้สั่งสอนมาค่ะพี่น้องค่ะหลายๆคนก็เริ่มออกเดินทางแล้วเนาะค่ะพี่น้องเริ่มออกเดินทางจากที่พักแล้วอีหลาอุ๋งอิ๋งก็เดินทางไปได้หลายร้อยกิโลแล้วเนาะค่ะส่วนทีมค่ะพี่น้องทีมจากบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะก็น่าจะได้ออกเดินทางไปแล้วค่ะเพิ่นจะออกไปทั้งสองรถบัสเลยเนาะค่ะพี่น้องเพื่อที่จะไปส่งครูขึ้นสวรรค์ค่ะส่วนหลายๆคนค่ะอย่างพ่อกานต์ชัยหรือพระเอกเข็มเนาะค่ะพี่น้องก็อาจจะนั่งเครื่องไปค่ะพี่น้องมื้อนี้พ่อกานต์ชัยเพิ่นก็มีภาระหน้าที่ค่ะพี่น้องค่ะมีภาระหน้าที่ในการที่ไปซอยไลฟ์สดของศิลปินผู้ไทยเนาะค่ะพี่น้องในการเฮ็ดยอดค่ะพี่น้องยอดผู้ติดตามเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ไปทำหน้าที่ตรงนั้นค่ะมื้ออื่นเพิ่นก็จะนั่งเครื่องไปค่ะพี่น้องเพื่อที่จะไปส่งครูเอขึ้นสวรรค์เนาะค่ะเพราะว่าถ้าขับรถไปมันก็ไปไกลค่ะพี่น้องถ้าจะไปก็รถบัสนี่ก็น่าจะบ่ทันก็บ่แน่ใจเนาะค่ะว่าเพิ่นจะกลับมาทันบ่ส่วนนางเอกปอมแปมบอกว่าจะไปก็รถบัสค่ะพี่น้องแต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะกลับมาจากบ้านของศิลปินผู้ไทยนี่ทันบ่เนาะค่ะค่ะมื้ออื่นก็ได้ร่วมกันเนาะค่ะพี่น้องร่วมกันส่งครูเอขึ้นสู่สวรรค์ค่ะพี่น้องค่ะเปิดฤดูกาลนี้เนาะค่ะพี่น้องวันที่19 20นี่พวกเราก็จะบ่ได้เห็นครูเอมา ดูชุดดูโชว์ให้ลูกๆอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะหลายๆคนเนาะค่ะหลายๆคนก็ได้ขอเข้าไปคอมเมนต์ค่ะได้เข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์ของพระเอกตันค่ะว่าคิดถึงค่ะอ่านบ่ว่าอ่านคลิปบ่ว่าดูคลิปเกี่ยวกับครูเอก็อดน้ำตาไหลบ่ได้แม่นค่ะพี่น้องบ่ว่าเบิ่งคลิปของผู้ใดเนาะค่ะน้ำตาไหลตลอดเลยแม้กระทั่งอ่านเป็นเพจก็ยังน้ำตาไหลเลยค่ะพี่น้องค่ะจนหลายๆคนก็จนได้ออกมาเว้าเนาะค่ะว่าวันที่19 20เปิดฤดูกาลนี้ก็จะบ่ได้เห็นครูเอแล้วเนาะค่ะ ค่ะแม่นค่ะเพราะว่าเพิ่นไปเป็นนางฟ้าแล้วค่ะพี่น้องไปเป็นนางฟ้าอยู่เทิงสรวงสวรรค์แล้วแล้วก็คอยมองลูกๆค่ะคอยมองลูกๆที่เพิ่นสั่งสอนไว้เนาะค่ะพี่น้องเบิ่งความสำเร็จของลูกๆอยู่เทิงสรวงสวรรค์ค่ะ ค่ะก็ขอให้ครูเอไปสู่ภพภูมิที่ดีไปเป็นนางฟ้านางสวรรค์อยู่เทิงฟ้าเทิงสวรรค์เนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
ฝากเพลงลอยไป บ่ฮู้สิได้ยินบ่คนทางนั้น อยากให้ตื่นมาแล้วกลายเป็นฝัน แต่สุดท้ายมันกลับเป็นความจริง บัดยามเปิดเฟซเห็นโพสต์เต็มฟีดช้าไปเมื่อคิงเมื่อคำสิเว้าได้แต่ยืนคิงนิ่ง จากแล้วจริงๆละน้อครูเอ คิดฮอดหลายดีไผสิวินสิดาแล้วน้อบัดนี้ เสียงห้องเสียงเซวหัวอารมณ์ดี ฮอดตอนนี้สิบ่มีแล้วเด สู่งานเมื่อยล้ายามลูกทีมถามก็บอกแต่ว่าโอเค สู่สร้างสาวน้อยด้วยความทุ่มเท ฮอดคราวครูเอสิได้พักผ่อนแล้วนอ หลับตานอนให้สบายบ่ต้องกังวล คอยเบิ่งผลงานลูกๆอยู่เทิงบน ทีมเพชรทุกคนสิคอยสานต่อ สิสู่ซอยกัน อุปสรรคมากันกสิบ่ยอมท้อให้สมกับครูฝ่าฟันปั้นกอ คิดฮอดแท้นอ คิดฮอดแท้เด จากกันรอบนี้ คงจากกันไกล ไปหาบ่เทิงเหลือแต่หัวถ่ายคลิปเก่าไว้เบิ่ง แม้ว่าตอนนี้สิเหลือแต่ความว้าเหว สิขอฝากเพลงนี้ ส่งสการดวงวิญญาณครูเอ สู้มาคักเมื่อยคักเร็วดี หลับซะเด้อครูเอพักผ่อนให้สบาย ทีมสาวน้อยส่งสการด้วยใจ ขอให้ครูเอ อยู่เทิงสวรรค์